กระเป๋ากระเป๋าเปิด
มืดเปล่า
ดีกว่าเมื่อกี้
รอใครอ่ะ
น่ะ เออ เออเออเอ้ยกูจะถ่ายเลี้ยวยังไงล่ะ เฮ้ยไม่มีไอรอนแมนเหรอ
ขโมยกลับบ้านได้ใช่ปะ
อยากได้
เดี๋ยววันนี้ไปดู เอาอะไร
ดูอีกเหรอ
ดูดูทุกวันดูทุกวัน
เราต้องทำเราต้องทำยอด
เก้ารอบ
เอา เอ่อ
ไม่ไม่เบื่อแต่จำได้แล้วทำอ่ะ
อันนี้จะเล่นเป็นน้องฟ้าได้ละ
เป็นน้องฝา
พี่ฟ้า
มันมีอะไรอีกอะ
อเมริกัปตันอเมริกาป่ะ ไม่รู้
เออ
ไอรอน
ไอรอนแมน
กัปตัน
กัปตัน
ต่อ
ทอ
พี่ทอมีเหรอ
พี่ปะมันมันก็ต้องมีดิ
มีมั้ง มีแหละ
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อน
เขาบอกว่าหมดพอดีมันขายดีไง
มาเราไปดู เอส เอฟ ไม่ใช่เหรอวันนี้
เออไปดูเซฟเราจะไปเอาตุ๊กตุ่น
อันนี้มันเมเจอร์
มันมีแต่
มันไม่ได้แล้ว
หนูยังไม่มีโปสการ์ดเลยอ่ะ
การอะไร เจตโนเหรอ
วันนี้ถ่ายรูปไปฝากแต่งคิ้วนะคะไม่ได้เขียน
วายไม่เขียนคิ้ว
พี่กี้
วาย
พี่กี้ วันนี้วันนี้วันนี้คุณคุณกี้หมี
คิ้ว
วันนี้เขาแต่งหน้ามา
อย่าถ่ายรองเท้านะ ถ่ายเลย
ถ่าย
ถ่ายเลย
นี่รองเท้าใคร ให้ถ่าย
อันนี้น่ารักอ่ะกระต่ายเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว ชมไหม ต้องอยู่
มืดอ่ะทำไมมันมืด
ไม่ฝั่งนี้ก็สว่าง
มืดเหรอ
ไม่ไม่มันก็ได้อยู่
แต่คือถ้าไปแดดแดดปุ๊บเนี่ยพี่จะไม่ตาม
พี่ร้อน
แดดไปนะพี่อยู่ตรงนี้
พี่อยู่ในร่ม เพราะพี่ร้อน
ไป